อ่าครับก็เป็น ransomware ต่อภาคสองนะครับ แต่ว่าจะเป็นกรณีศึกษานะครับ อ่าครับก็จะมีด้วยกันนะครับ อ่าสี่เคสด้วยกันนะ น่าสนใจนะนะครับ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ Microsoft Framework ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่ามี ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็นะครับขั้นตอนอันแรก Initial Access นะครับ ก็ อ่า แบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือว่า อันแรกอันนี้อ่า อาร์ ดี พี นะครับ เป็น อาร์ ดี พี Brute Force ก็คือว่า อ่าแฮกเกอร์ใช้นะครับ จุดอ่อนของ อาร์ ดี พี เข้ามานะครับ อ่าแล้วก็สามารถจะเข้ามาเดารหัสด้วยด้วยวิธี brute force ได้นะครับ คือ brute force มันก็จะไล่ไป แต่มันจะมี dictionary ก่อนนะนะครับ แล้วก็จะมีหลักการคือว่ามันจะเอา password ที่อ่า password ที่ว่าเหมือนว่ายอดนิยมอะนะครับ มามาแฮกก่อน ถ้าไม่ได้ก็ค่อยก็ค่อยไล่ random ไปนะครับ ซึ่งในในปี สองห้าหกสาม นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่า ปีนั้นนะครับ เป็นปีที่ อาร์ ดี พี เนี่ยมีจุดอ่อนเยอะมาก คือทุกคนส่วนใหญ่ใช้พอร์ต default นะครับ สามสามแปดเก้า แล้วก็มีช่องโหว่ของ อาร์ ดี พี ออกมาด้วยนะครับทำให้ ปี สองหก สองห้าหกสาม นะครับ ที่เกิดเรื่องของ work from home ด้วยนะครับ มันประสานกันพอดีนะ มี work from home ใช่ไหมครับ คนทำงานที่บ้าน แล้วก็ อาร์ ดี พี ก็ถูกเปิดใช้งานขึ้นมาเพื่อจะมาทำงาน เพื่อจะ work from home ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้พอร์ต พอร์ตปริยายคือพอร์ต default สามสามแปดเก้าเจอช่องโหว่ของ อาร์ ดี พี นะครับ ปีสองห้าหกสามมันถูกแฮกกันแหลกลานเลยนะครับ แล้วก็ ransomware กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งในปี สองห้าหกสาม อย่างเป็นทางการเลยนะครับ กลับมามีบทบาทที่ โด่งดังนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ อาร์ ดี พี ก็สามารถที่จะใช้ multi factor authentication ได้เหมือนที่อาจารย์เชษได้บอกไว้เมื่อเช้านะครับ แล้วอันที่สองครับเป็นอ่าขั้นที่สองเป็นอ่า creative นะครับการยกระดับนะครับแฮกเกอร์สามารถที่จะนะครับยกระดับสิทธิ์ตัวเองได้นะครับ โดยการที่เข้าไป dump ข้อมูลบัญชีรายชื่อรหัสผ่านได้นะครับ การที่จะไป dump ข้อมูลตรงนี้ได้ซัวซัวจอดที่เข้าไปที่ Exchange Server ได้ใช่ไหมครับ มันก็ไป dump ข้อมูลออกมาเนี่ย dump ข้อมูลออกมาว่าใน Exchange เนี่ย มี user ออกมาบ้างอยู่อยู่บ้างก็ dump ออกมาได้นะครับ แล้วก็อาจจะโชคดีไปเจอนะครับสิทธิพิเศษ ของบางคนที่เป็นบัญชีโดเมนที่มีสิทธิพิเศษที่เรียกว่า privilege domain account ก็ได้นะครับ จากการนำข้อมูลตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเจอ account นี้ปุ๊บแล้วก็จบเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ยกสิทธิ์ตัวเองเป็นผู้ ดูแลระบบสูงสุดได้นะครับ คราวนี้นะครับ Microsoft ระบุว่านะครับ ใน วิธีการยกระดับสิทธิ์ตัวเองนะครับ ใช้ใช้ tool อะไรนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Mimikatz นะครับ Mimikatz นะครับ ซึ่งก็เป็น Open Source ที่จะมากับโปรแกรม พวก Linux นะครับ ที่ พวกไม่จะเป็น Cobalt Strike พวกนี้จะมีฟีเจอร์นี้อยู่แล้วนะครับ Mimikatz เนี่ยเขามีความสามารถที่จะเข้าไปทำการนะครับ ดึงข้อมูลรหัสผ่านที่ถูกทำการ hash ไว้ จากหน่วยความจำของ processor นะครับ อ่าไอตรงนี้ครับ ครับผม จุด exe นะครับ นอกจากนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่รัน Mimikatz สามารถจะนำไปใช้ dump ข้อมูลบัญชีรายชื่อและรหัสผ่านในเซิร์ฟเวอร์ เอ ดี ได้ด้วยนะครับ จากระยะไกล อันนี้ก็เป็น tool ที่ใช้ เป็น tool ที่แฮกเกอร์ใช้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ อันที่สามเป็น lateral movement นะครับ เมื่อ แฮกเกอร์สามารถที่จะได้ข้อมูลสำคัญมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถจะ แทนที่กระจายตัวเองเนี่ยครับ ไปยังระบบข้างเคียงนะครับ เมื่อจากนั้นนะครับ เมื่อเขาขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่านะครับ ในการขยายตัวไปเรื่อยๆอาจจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการขโมยโทเค็นนะครับ ยิ่งกว่านั้นสามารถใช้วิธีการโจมตีแบบ พี ที เอช นะครับ อ่า pass to hash ได้นะครับ กับโปรโตคอลที่ที่ใช้งานพิสูจน์ตัวตนอย่างเช่นโปรโตคอล เอ็น ที LAN Management เอ็น ที แอล เอ็ม อันนี้เป็นโปรโตคอลพื้นฐานของระบบบริการ Windows นะครับ คือเจาะด้วยวิธีการนี้นะครับ ก็สามารถจะเจาะระบบการ Windows ต่างๆ ได้นะครับ หรือเป็นโปรโตคอลนะครับ อ่า Kerberos พวกนี้เป็นต้นนะครับ คือมันวิธีการมันหลากหลายมากนะครับ ที่การเจาะระบบนะครับทีนี้สุดท้ายเขาก็สามารถที่จะเจาะออกมาได้นะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ เมื่อเขากระจายตัวไปทั่ว network แล้วนะครับ ก็ แอบฝังตัวเองไว้นะครับ ก็อาจจะไปแอบฝังไว้ โดยที่ไปเปลี่ยน policy ใน เอ ดี ให้มันอ่อนลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ บนที่แฝงฝังตัวไว้ครับก็จะมีการสร้าง backdoor ต่างๆนะครับ มีการนำข้อมูลออกไปนะครับ มีการเปลี่ยนกฎต่างๆนะครับ จนกระทั่งมั่นใจนะครับ โดยเฉพาะ จี พี โอ Change นะครับ ก็คือเป็น Group Policy Object นี่คือไปเปลี่ยนกฎที่ เอ ดี ให้มันอ่อนลงนะครับ แล้วก็นะครับ เขาก็มีการอ่านเนี่ย จี พี โอ นะครับ ที่จะอยู่ในส่วนของ เอ ดี นะครับ หรือว่าไปใช้ โปรโตคอลต่างๆนะครับ ที่เป็นจุดอ่อนของ Microsoft เนี่ยเข้าถึงต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ การฝังตัวนี้ก็จะนะครับ พยายามที่จะ สร้างนะครับ แทนที่จะไป ปรับลดเงื่อนไขต่างๆออกมานะครับ แล้วก็ สร้าง backdoor เอาข้อมูลออกมาที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ เข้าถึงคือพยายามที่จะ control ระบบทั้งหมดให้ได้ นะครับ นี่คือเรื่องของ persistent นะครับ ซึ่งการ control ระบบทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะ control ผ่านช่องโหว่ของตัวโปรโตคอลที่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะการที่ control ผ่านช่องโหว่เนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ผ่านช่องโหว่ปุ๊บเนี่ยทำให้ระบบส่วนใหญ่ตรวจพบตรวจไม่พบนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อันที่ห้าคือการ payload ก็คือว่าเมื่ออันที่สี่นะครับ ข้อมูลถูกนำออกไปเพียงพอแล้วนะครับ process ทุกอย่างถูกทำให้อ่อนแอลงเรียบร้อยแล้ว ก็สั่งดำเนินการนะครับ ให้ทำการ encryption ไฟล์ทั้งหมดที่เครื่องของของเหยื่อนะครับ เพื่อที่จะทำให้ระบบเนี่ยมัน shutdown ลงไปหรือว่าไม่สามารถใช้บริการได้นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับ base gang นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปเป็นคนสั่งการนะครับ แล้วก็มักจะใช้เทคนิคในการข่มขู่ที่เหมือนที่กล่าวไปนะครับ ดูกรณีที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นองค์กรใหญ่ด้านพลังงานของต่างประเทศนะครับ ถูกโจมตีนะครับด้วย base gang นะครับ แล้วก็แต่เขาก็เก่งที่สามารถจะกู้คืนระบบมาได้ คือต้องบอกว่าองค์กรใหญ่ๆนะครับ ที่ด้านพลังงานเนี่ยเขาจะมี ดี อาร์ Site ทุกที่เลย บางที่มี ดี อาร์ Site สองแห่งด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามั่นใจว่าถ้าถ้าเกิดอ่า headquarter ถูกโจมตีปุ๊บ ดี อาร์ Site จะขึ้นมาได้ภายในอาจจะชั่วโมงหนึ่งหนึ่งวันก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้วในองค์กรใหญ่ๆนะครับเพราะแน่นอนว่าเมื่อถูก ransomware โจมตีปุ๊บนะครับ องค์กรนี้ก็สามารถที่จะเอา ดี อาร์ Site ขึ้นมา run ได้แทนเลย และไอ้ headquarter ก็คือทำการแก้ไขไป อาจใช้เวลาเดือนสองเดือนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าระบบสำรอง ดี อาร์ Site เนี่ยได้เปิดศึกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ แล้วก็แต่คราวนี้สิ่งสำคัญคือว่าตอนเขาเปิดโซนนะครับ อันนี้ของเขาแบ่งเขาแบ่งออกเป็นห้าโซนมีภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับและภาคกลางเขาก็เปิดเขาคือเหมือนว่าตอนที่เขาเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่เปิดสิทีเดียวห้าโซนพร้อมกันนะครับเขาแบ่งเป็น area แล้วก็แบ่งเปิดทีละโซนว่าเปิดโซนแรกปุ๊บดูว่าอาจจะมีแวร์มันแวร์หลงเหลือไหมก็detect จากเอาที่ ไอ ดี เอส นะครับจากถ้าเกิดมาแกะดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังหลงเหลืออยู่ปุ๊บก็ต้องมา clean โซนนี้ใหม่ก่อน ก็จะเปิดเปิดมาก็test ทีละโซนทีละโซนจนทั้งมัน clean จริงๆก็เปิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับใช้เวลาประมาณสองเดือนในการเคลียร์ศูนย์ให้บริการหลักนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศนะครับ เห็นว่าครับสองเดือนที่ผ่านมานะครับเขาสูญเสียมูลค่าไปหลายอย่างนะทั้ง man-hour อะไรหลายอย่างมากมายนะครับ ซึ่งสิ่งที่สูญเสียไปนะครับ ไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยกับ คือตัวที่ man-hour ที่สูญเสียไปนะครับ จ้างคนจ้างทีมต่างๆ และที่สูญหายไปในเวลาสองเดือนเนี่ยถือว่าหายไปร้อยล้าน กับการที่คุณยอมซื้อ firewall ดีๆ ตัวละสี่ห้าล้านสองตัวเนี่ยนะครับ เห็นไหมว่ามูลค่ามันต่างกัน ไอ้จุดนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะ response ไปยังให้กับผู้บริหารไอทีนะครับ หรือผู้บริหารองค์กรได้ตระหนักถึงว่ามันบางอย่างมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับ อ่าการโจมตีของเขาก็คือว่านะครับ เขาไปได้บัญชีอีเมลรหัสผ่านนะครับ ของพนักงานในองค์กรนี้มาจาก dark web นะครับ แล้วมันจะเข้าถึงนะครับ ในตัวของอ่า Mail Server Exchange ได้นะครับ แล้วก็ไปเจอช่องโหว่ ซี วี อี สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์หกแปดแปด ไอ้สองศูนย์สองศูนย์นี่คือเป็นปีนะนะครับ นี่คือช่องโหว่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หมายเลข หกศูนย์แปดแปด นะครับ number เนี้ยเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เกิดสามารถแฮกเกอร์สามารถจะรันคำสั่งจากระยะไกลได้หรือหรือที่เรียกว่า อาร์ ซี อี นะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับควบคุมยึด เอ ดี ได้นะครับ แล้วก็ทนอ่า Domain Name Server ได้อ่า Server Domain Controller ได้หมดนะครับก็เป็นที่ผ่านมาที่อธิบายไปนะครับ ถัดมาอ่าซึ่งเขาใช้ช่องโหว่ตรงนี้นะครับอ่าสองพันยี่สิบ ศูนย์หก ศูนย์หกแปดแปด นะครับ ช่องโหว่ของ Exchange นะครับ นี่ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ ว่าเขาเจาะเข้ามานะครับ อันนี้เปรียบเทียบใกล้เคียงของจริงนะ แต่ว่าเป็นการจำลองขึ้นมานะครับ ว่าเริ่มต้นนะครับ วันที่หนึ่งนะครับอ่าสมมติวันที่หนึ่งแล้วกันนะอ่านะครับ ตรวจพบการเชื่อมต่อจาก MageGang เข้ามายัง Mail Server นะครับ อันที่สองนะครับ ตรวจพบการเชื่อมต่อเข้ามาจาก Exchange หนึ่งไปยัง MageGang เห็นไหมครับ คืออันหนึ่งปุ๊บอ่า MageGang เจาะเข้ามาที่ Web Server ได้ปุ๊บ แล้ว Web Server เนี่ยคุยกับไปหา MageGang นะครับ ตรวจพบไฟล์ต่างๆนะครับ ไอจุด พี เอช พี เป็นไฟล์ของที่ MageGang นิยมใช้นะครับ ตรวจพบไฟล์ตัวนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Exchange หนึ่งนะครับ Exchange หนึ่งก็แล้วก็พบว่าที่ Exchange หนึ่งมีการใช้โปรแกรม เอ ดี ไฟล์ จุด อี อี ในการสแกน network นะครับ แล้วก็นะครับตรวจพบการเชื่อมต่อจาก MageGang นะครับกับ Mail Server นะครับเป็น Mail Server พบจากการเชื่อมต่อจาก Exchange สองนะครับกับ MageGang ตรวจพบไฟล์ พี เอส จุด เอช ที เอ ที่ Server Exchange สองนะครับอ่าบัญชีรายชื่อ แอดมิน หนึ่ง สอง สาม เป็นผู้ดำเนินการ Cobalt Strike นะครับ Server Exchange สองเชื่อมต่อไปยัง MageGang นะครับ โดยบัญชีชื่อ แอดมิน หนึ่ง เพื่อต้นดำเนินการส่งข้อมูลออกไปเห็นว่าเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ วันหนึ่งเข้ามาปุ๊บนะครับ วันที่หกเริ่มลงมือแล้วนะครับ แล้วก็วันที่หกนะครับ เริ่มที่จะมีการนำข้อมูลออกไปแล้วนะครับ แล้วก็วันที่หกวันเดียวกันนะครับ ก็ทำใช้แอดมินหนึ่งสองสามนะครับทำการการ Cobalt Strike นะครับ วันที่หกอยู่นะครับ จากนั้นก็มีการสร้าง session ต่างๆขึ้นมานะครับ ที่ตัว Exchange นะครับ แล้วก็แม่เชื่อว่าวันที่หกวันเดียวกันนะครับ สามารถที่จะยึด เอ ดี ได้ ก็คือหกวันยึด เอ ดี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจพบการเชื่อมต่อจาก เอ ดี กับไปยัง MageGang อ่านี่ถือว่าเป็น perfect แล้ว เอา เอ ดี วิ่งกลับไปหา MageGang ได้ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ ความมั่นคงปลอดภัยในองค์กรคือหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าครับแล้วก็ วันเดียวกันนะครับ C admin admin อันนี้ admin สี่นะครับได้ทำการอัปเดต patch คืออัปเดต patch ในวันที่เขาเข้ามาจอด เรียบร้อยแล้วก็คือมันสายเกินไปแล้วนะครับ คือถ้าอัปเดตก่อนนี้สักวันหนึ่งนะครับก่อนวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะโอเค แต่ไปอัปอัปเดตวันที่หกซึ่งตอนนั้น Maze Gang ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ อัปเดตไปก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ อ่าครับแล้วก็ถัดมานะครับก็ อ่าผู้ใช้งานอัปเดต patch นะครับ วันที่สิบหกนะครับเซิร์ฟเวอร์ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ส่งข้อมูลไปนะครับกลับไปหา Maze Gang อันนี้คือเอาข้อมูลออกแล้วนะครับ วันที่แปด ก็เหมือนกัน เอ ดี ส่งข้อมูลไฟล์ เอฟ ที พี ไปองค์กรไป Maze Gang คือเนี่ยแม้แต่ เอ ดี เองยังส่งเป็นเครื่องมือในการที่จะเอาข้อมูลออกไปข้างนอกเลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ชิ้นสองทำการส่งข้อมูล เอฟ ที พี ออกไปหา Maze Gang อ่าพวกนี้คือเริ่มถูกยึดหมดเรียบร้อยแล้วถูกยึดครองโดย Maze Gang หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นอ่ารับสั่งจาก Maze Gang ให้ส่งข้อมูลออกไปยังข้างนอกนะครับ และจากนั้นที่ เอ ดี มีการใช้โปรแกรม เอ็น บี ที Scan ในการสแกน network อีกทีหนึ่งการสแกนหาอีกทีว่า network เนี่ยแฮกเกอร์นะครับ มีตัวไหนบ้างแฮกเกอร์ยังยังเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วสุดท้ายวันที่ สิบสาม นะครับ ก็ตอนประมาณตีสองนะครับ ก็ ขั้นตอน payload ก็คือว่าเริ่มมีการ encryption file นะครับ ก็ตอนนี้เขาคำนวณไว้ก่อนนะ encryption file ประมาณตีสองปุ๊บเสร็จแปดโมงเช้าพอดี ก็คือคนเริ่มงานพอดีแปดโมงเช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคำนวณการไว้เลยว่า กี่ชั่วโมงถึงจะถึงจะ encryption file ทั้งหมดเสร็จ แล้วก็เอาข้อมูลออกมาได้หมดเรียบร้อยนะครับ นี่เรื่องของ forensic บ้างนะครับเรื่องของ forensic ก็คือดูจากไฟล์ log ของ SIEM Firewall Router วี พี เอ็น ถ้า After Forensic ก็ดูจากเซิร์ฟเวอร์นะครับต่างๆแล้วก็แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ บริษัทที่สองนะครับ ก็เป็น ที่อเมริกานะนะครับ ในปี หกสาม นะครับ ก็คือว่าเป็นบริษัท ให้บริการได้ไอทีรายใหญ่ของอเมริกาเลยนะครับถูกเจาะระบบ คือบริษัทที่ให้บริการไอทีนะถูกเจาะระบบถูกเจาะระบบเองนะครับ มีลูกค้านะครับมากกว่าแปดสิบประเทศทั่วโลกถูกเจาะระบบไปนะครับ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ แล้วการโจมตีของของเขาโจมตีที่แอปแบบ พี ซี แอล พี ซี เอส Plus Connection Secure นี่คือซอฟต์แวร์ วี พี เอ็น นะครับ ถูกซอฟต์แวร์ วี พี เอ็น ตัวนี้นะครับ มีช่องโหว่รหัส ซี วี อี สองพันสิบเก้าขีดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็เมื่อสามารถจะเจาะ ผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้ได้นะครับ ก็ทำให้สามารถเจาะระบบตามมาได้นะครับ โดยทีมของการองค์กรนี้นะครับ ถูกโจมตีเมื่อวันที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดของอเมริกานั่นเองคาดว่าพนักงานไม่มีใครมาทำงานนะครับ แล้ววันที่เจ็ดนะครับ ก็ระบบเครือข่ายก็ถูกระงับชั่วคราว คือห้าถูกเจาะใช่ไหมนะครับ ห้าถูกเจาะนะครับ อาทิตย์หกเจ็ดก็คือวันจันทร์คือ วันจันทร์ทุกคนพบว่าระบบใช้งานไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือถูกเจาะระบบเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่เจ็ด นี่คืออเมริกาเองถูกเจาะไปนะครับ แล้วก็นะครับ ที่ถูกเจาะนี่คือเป็น ถ้าจำไม่ผิดคือเป็นเหมือนกับเป็นอะไรอ่ะ เมืองไทยก็อาจจะเป็นสำนักงานจังหวัดนนทบุรีอย่างเงี้ยสมมตินะครับ ถูกเจาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นองค์กรของภาครัฐแหละถูกเจาะไปนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ ก็เป็นผลกระทบนะครับเกิดจากนะครับ ที่สามนี่เป็นการโจมตีนะครับ มาจากอ่า Sentinel Lab ข้อมูลนะครับ คือของเขาเนี่ยครับเป็นการโจมตีที่ว่าโจมตีบริษัทเอกชนแห่งแห่งหนึ่งของอเมริกานะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนี่ยถูกปิดให้ให้บริการนะครับ ให้การโจมตีของของเขาใช้ อาร์ ดี พี Brute Force นี่นี่คือนะครับ แล้วก็โจมตีผ่าน Beacon Payload นะครับ ก็คือใช้เครื่องมือของพวก Kali นะครับ เจาะเอานะครับ อันที่สี่นะครับตัวอย่างที่โด่งดังก็คืออ่านะครับเรื่องของ Colonial Pipeline นะครับ ไอ้ถูกเจาะอ่าคือของเขาเนี่ยเป็นการบริษัทที่อ่าน้ำมันเนี่ยครับจำหน่ายน้ำมันไปทั่วทั่วทั่วโซนของอเมริกาโซนหนึ่งนะครับ เนี่ยโซนนี้ของอเมริกานะครับ นี่คือรัฐที่วิ่งผ่านนั้นโดนหมดเลยครับ พอถูกโจมตีปุ๊บน้ำมันคือไม่มีไม่มีจ่ายพวกนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ซี อี โอ ของ Colonial Pipeline ออกมายอมรับว่าต้องจ่ายห้าล้านเหรียญจริงห้าล้านเหรียญนะครับจริงนะครับ โดยที่เขาเขาจ่ายวันที่ถูกโจมตีเลยนะครับ วันวันเดียวที่ถูกโจมตีก็จ่ายเลยนะครับ เพื่อให้ของเขาสามารถที่จะ recover ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่สุดท้ายเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สุดท้ายไปรัฐบาลอเมริกาไปขอเงินคืนแม่สองสองจุดสามล้านเหรียญเป็นเรื่องแปลกนะว่าอเมริการัฐบาลขอเงินคืนสองจุดสามล้านเหรียญทำไมทำไมแฮกเกอร์ยอมจ่ายด้วยนะครับจ่ายคืนไม่สองจุดสามนะครับ ก็เอาไปคืนฝั่งของ Colonial Pipeline นะครับอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างของจริงที่เกิดขึ้นมานะครับ Pipeline นะครับ ก็ถูกโจมตีไปนะครับ โดยที่ว่าโดยใช้อ่าเข้าใจว่าข้อมูลนี้ได้มาจากตลาดมืดนะ username password อันนี้ของ วี พี เอ็น นะครับจากตลาดมืดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือนะครับของ Pipeline นะครับแล้วก็แก๊งเบื้องหลังแก๊งคือแก๊ง DarkSide นะครับ ซึ่งตอนนี้ปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับแก๊ง DarkSide นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ปิดคอร์สพอดีนะครับ ก่อนสี่โมงครึ่งนะครับ